คุณคุณอนุนีถามว่าระหว่างที่เราย้ายเหรียญไปลงในเอ่อตัว Hardware Wallet มีโอกาสที่จะถูก Hack ไหมครับพี่
จริงๆ คุณมีโอกาสที่จะถูก Hack ตลอดเวลาฮะมันไม่ใช่ระหว่างเอ่อมันไม่มีคำว่าระหว่าง เวลาเราโอนเหรียญจาก wallet หนึ่งไป wallet หนึ่งอ่ะมันไม่มีที่ตรงกลาง
อืม
นะครับวันนี้เมื่ออธิบายไปเองคือ ยู ที เอ็กซ์ โอ หรือว่าสิ่งที่เราโอนกันเนี่ยของ Bitcoin เนี่ยนะครับมันเป็นสถานะว่า Bitcoin อยู่ที่ address ไหน เมื่อสถานะ Bitcoin ที่อยู่ที่ address หนึ่งดับลง มันจะต้องไปเกิด Bitcoin ที่อีก address หนึ่งทันทีนะฮะมันไม่มีสภาวะตรงกลางที่ดวงจิตของ Bitcoin มันจะไปอยู่
อืม ระหว่าง
<laughs> เราใช้คำอย่างนั้นได้ไหมคือคือเมื่อเมื่อมันเมื่อมันตายในภพหนึ่งมันจะต้องไปเกิดอีกภพหนึ่งทันทีอย่างเงี้ยนะฮะเออแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเราโอน
เออ มันไม่ได้ อืม
Bitcoin เนี่ยกดโอนปุ๊บอ่ะมันไปปั๊บทันทีไอ้ที่เรารอกันคือเราเรียกว่าเรารอ confirmation คือรอให้การไปอันนั้นเนี่ยมันถูกบันทึกลงในบัญชีของบล็อกเชนแล้วก็มีการปิดบัญชีด้วย
เอาจริง ครับ
proof of work ที่ทำให้บัญชีนั้นไม่สามารถแก้ไขย้อนหลังได้ แต่มันไปแล้วตั้งแต่ที่เราประกาศ
ครับ
transaction ทันทีไม่มีตรงกลาง เพราะฉะนั้นไม่มีว่าแบบเหรียญกำลังวิ่งมาจาก wallet อันนี้กำลังวิ่งไป wallet อันนี้แล้วจะมีโจรมาดักแฮกตรงกลางไม่มีนะฮะอันนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าจะเกิดขึ้นคือไอ้
<chuckles> เออ เออ ครับ
wallet อันแรกของคุณที่อาจจะไม่ secure เท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะมีคนพยายามแฮกอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาอาจจะสั่งโอนก่อนที่คุณจะโอนไปที่นี่อันนั้นเนี่ยแต่มันไม่ใช่ระหว่างนะครับอ่าก็เรียกว่าระหว่างย้ายเหรียญไม่ไม่ไม่อันตรายฮะถ้าเรารู้ว่าทำอะไรอยู่แล้ว
อืม
address เราตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องอ่าถ้าจะโดนแฮกอาจจะเป็นอย่างนี้เอา address จาก hardware wallet ไปใส่ใน wallet ตัวเก่า แล้วตอน paste address ไป address เปลี่ยน อย่างที่บอกอ่ะก็คือ
อืม
triple check address ไปดูนะฮะมันตรงกันไหมเราก็มาที่นี่มันมีอันนึงที่น่ากลัวมากนะครับแต่อันนี้ก็พอจะมีวิธีการแก้ไขเหมือนกันนะคือผมจะใช้ screenshot ช่วยเหลือตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับขยับรูปนิดนึงอะไรเงี้ยคือว่ามันจะมี malware อยู่ตัวหนึ่งที่มันไม่ได้ไม่ได้ attack computer
อืม
แต่มันจะ attack จอ monitor
อ๋อ
แล้วถ้ามัน detect ว่าบนจอมอนิเตอร์เนี่ยมีการ display ชุดของพิกเซลที่ดูเหมือนเป็น address Bitcoin เนี่ยมันจะ replace pixel ชุดนั้นเนี่ยด้วย address ของผู้โจมตี
อืม
ในกรณีนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะ copy paste ยังไงก็ตามมันจะขึ้นเป็น address โจรตลอดตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีมอนิเตอร์ที่โดนแฮ็กแบบนี้ได้ไม่กี่รุ่น
เออ
ซึ่งก็เก่ามากแล้ว แล้วตอนหลังก็ไม่มีแล้วนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครโดน
เออ
แต่อันนี้เป็นอันที่อ่านแล้วแบบโอ้โหแก้ไงวะเนี่ยแก้ไม่ได้คือต้องมีอีกจอหนึ่งอีกจออีกยี่ห้อหนึ่งแล้วแบบลองย้ายแล้วหน้า
อืม เออ
wallet ไปอีกจอดีว่ามันยังเหมือนเดิมเปล่านะฮะ
<chuckles>
จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเช็คได้เขาเรียกว่าใช้วันนี้ผมลืมพูดในไลฟ์ไปมีคนถามเข้ามา
เออ ครับ
ใช้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน sign message ที่เราจะเช็คได้ว่า
ใช่
address เนี่ยมันเป็น address ที่ เป็นของเราจริงหรือเปล่า หรือเป็นของคนที่ต้องการจะรับเงินจากเราจริงหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องมานั่งแบบเช็คกัน สามสี่ ขั้นอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะคือฟังก์ชัน sign and verify message อย่างสมมติผมจะต้องส่งเงินให้คุณก๊อฟนะ
อืม ครับ
ผมอาจจะสร้าง message คำหนึ่งนะครับ เป็นประโยคประโยคหนึ่งก็ได้ ที่คุณก๊อฟไม่เคยรู้มาก่อน แล้วผมส่งประโยคนี้ให้คุณก๊อฟไป คุณก๊อฟก็เอาประโยคเนี่ยไปที่หน้า sign message ใน wallet wallet ทุกตัวจะมีหน้านี้ซ่อนอยู่ ซึ่งใครไม่ค่อยรู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ ก็ใส่ไอ้ message ที่ผมให้ไปเนี่ยเป็นข้อความอันหนึ่งสั้นๆ
อา
แล้วก็เอา address ที่จะส่งให้ผมเนี่ยใส่ไปในช่อง address แล้วกด sign มันจะสร้าง digital signature มาตัวหนึ่ง ต่อจากนั้นสิ่งที่คุณก๊อฟต้องทำก็คือส่ง
ครับ
address นั้นพร้อมกับ signature เนี่ยมาให้ผม ผมมี message อยู่แล้วเพราะผมส่ง
เอ่อ
message ไปใช่ไหมแปลว่าผมก็รู้อยู่แล้ว message คืออะไร ทางผมผมก็มาที่
ครับผม
wallet ผม แล้วผมก็ใส่ message นั้นเข้าไป ใส่ address เข้าไป แล้วใส่ signature เข้าไป เพื่อตรวจเช็คว่า signature นี้ address นี้และ message นี้ตรวจสอบกันแล้ว verify ผ่านหรือเปล่า
อืมอืม
อันนี้ป้องกันพวกเขาสร้างมาป้องกันพวกกรณีการแบบโจรเรียกค่าไถ่แล้วต้องให้โอนไป address โจรคือ ถ้าสมมุติเราคุยกันสองคนแต่จริงๆแล้วเนี่ย address ที่กอล์ฟให้มาไม่ใช่ address ของกอล์ฟอาจจะเป็น address ของของโจรที่จับครอบครัวไปเรียกค่าไถ่แล้วก็แบบให้โอนไปที่นี่ให้หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่สามารถพูดได้
อืม อา
โจรจะไม่สามารถ sign message มาได้เพราะกอล์ฟไม่สามารถ pass message ที่ผมส่งให้เนี่ยไปให้ให้โจรได้โดยที่ผมไม่รู้นึกออกไหม
อืมเข้าใจมันเหมือนมันบมันถูกบล็อกไว้สกรีนขั้นหนึ่งถูกไหมพี่
คือ เออ ใช่ใช่แล้วมันจะไม่มีทางพลาดได้คือยังไงมันต้องตรงไม่งั้นมันจะ
อืม
verify ไม่ผ่าน
ครับ
ฟังก์ชันนี้มีอยู่ในทุก wallet แต่ไม่มีใครใช้